กบยางวอลเลอร์สีเหลืองครับ แต้ม แรกนั้นเป็นสีเขียวนี่เป็นสีเหลืองครับ นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ก็มากับพี่ชายครับทีมงานเดียวกันเลยครับ ผมก็ มา ลอง ตกปลาช่อนน้ำท่วมครับเดี๋ยวลองไปอีกทีครับอีกที่เมื่อวานเดี๋ยวยังไม่ได้ไปซ้ำครับเดี๋ยวลองมานาใหม่บ้างครับ นี่ครับเป็นหมายน้ำท่วมเหมือนเดิมครับเดี๋ยวลองไปชมครับ ว่าผมจะมีแต้มเปล่าครับ โอเคครับเดี๋ยวลองติดตามดูครับกล้อง นี่ไง นี่ครับ นี่ครับเป็นกบยางสีเขียวครับผมนี่ครับโอ้โหแน่นอนจริงๆว่าแล้วตั้งกล้องต้องโดน เอาเลยตีเลย
เม็ดฟางเม็ดฟูเลย
เอาที่ซ้ำมันจะกัดแล้วนะ เม็ดขึ้นเลยพี่ นน
มัน นี่
โอ้โหนั่นหมุนไปหมุนมา ตุ๊บ จึ๊ก โอ
อืม้
พระเจ้า
ไม่โต
หลุดไปแล้วครับ
ด้วยเหยื่อด้วยเดี๋ยวเหยื่อด้วย
นี่ครับเป็นกบยางวอลเลอร์สีเหลืองครับ แต้มแรกนั้นเป็นสีเขียวนี่เป็นสีเหลืองครับผมนี่ครับโอเคครับเดี๋ยว นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ครับน่าจะต้นนี้ที่ไล่ชนอยู่นี่ครับเป็นสีอะไรครับผม
เขียวครับจิ๋ว
เป็นจิ๋วเขียวครับสีเขียว นี่ครับ สุดยอดเลยครับ โอ้กว่าจะได้ กล้องจะหมดฟิล์มเลย เยอะเนี่ยปลานะ โอ้รอกี่ทีวะน่ะ
ดีเลยนะ
ต้องหดคลิปอ่ะ นี่ครับ เป็นกบยางสีเขียวครับ โอ้กว่าจะได้ ใครวะ ก็เดี๋ยวขอไปก่อนครับวันนี้ครับ ก็หมดเวลาครับผมก็ตกได้อยู่ แต้มครับแล้วก็เป็นทีมงานครับทีมงานได้คนละ 2-3 แต้มครับ เดี๋ยวไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ